คือว่าไปเล่นน้ำมืดมือวัดเว้นว่ามึงอยู่สวนมีมัง,มง,มง,มงเล่นหลายได้แอบปอบไปน้ำกันบ่แค่ไปหาลักป่ากูเด้มันบนลักดอกป่ามันลักกินอาหารป่ามึงเัรอแล้วบ้าบักนี่มันคือนมืดแนี่กินปนเปื้อนบน่ได้หมิโอ้กูจะตียักบาป่ได้นี่เล่นน้ำกับพอ่อเล่นแต่น้ำใครตัวมันเป็นเรียนพายยำบักแตงโมมึงหมุนมืดฮะียัง,ยงก่อนโอ้โบักนี่มึงไป็นำบักแตงโมกูบ่เดี๋ยวไม่เบิ่งกูมีหลักฐานถ่ายแบบมามึงด้วยมึงเด้อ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 บักกโมู กูสาปลูกไว้แบบนี่เมย์เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวสายเหว่ามาบังด้บดัแบบโม่มาบังเด้อนี่เห็นว่านี่นี่กูเก็บไม่ได้นี่เห็นว่ามันปเป็นแรงเหยียบควนขาดปุ๊ดบบนึงแมยมันนี่ควรไม่ไม่ไมยู่งเอื่อท่านได้ซุกอยู่งเมยม,มึงเด้อมึงเด้อมึงเด้อฮะ,อะกูสาดูแลมาตั้งดิบกูตีเฉียงสักว่าเหรอใครตัวกูไล่หนีท่านประเสรนฐมัดแทะบักโม่มึงสามลูกนั่นโอ้ยแบบแมยพ่อเปิดประตูด้วยประตูด้วย ใครจะพาเบิ่งเพจปความด้อพี่ที่สังเกตเจ้าเห็นคลิปนี้บ่เห็นบ่เวลามันเลื่อนมานี่คำว่าปอมันสะกดด้วยปอปลานี่เห็นบ่างแต่อยู่ในไร่น้ำมันเป็นบ่อใบไม้นี่เห็นบ่อันนี้แหละเพจปควมขันเห็นแบบนี้ล้วน้ำมันหลุดไปที่เนี่ยพูดใลยบอกให้มึงแก่กูมั่งกูมั่งกูมั่งกูม่งมึงอก่ายามุ่งใหญ่อีกนะมุงใหญ่ไปเหตุอีกนะเข้าใจบ่เดี๋ยวอีกสองสามหน่วยขันยังหลุดอีกแล้วมึงแท้มึงเจอกูแท้ฮะง่ายสวนมั่งกู